อนันต์ยอดสังวาน ลำพูนวอริเออร์ อัครพงษ์พุ่มวิเศษ ลำพูนวอริเออร์ วิลเลียม เวเดอร์เซอร์ อุทัยธานี FC ชนรงค์พรหมศรีแก้ว ชลบุรี FC กองหน้า สุพนัทเหมือนตา OS ลูเวน สุภชัยใจเด็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตฤศักดิ์เผยพิมาย การท่าเรือ FC แพทริก กุสตาฟสัน นาราคับ โดยโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทย จะมีการแข่งขันในวันที่ 7 กันยายน เวลา 20 นาฬิกาพบกับทีมชาติรัสเซีย
กันยายน
และวันที่ 10 กันยายน เวลา 20 นาฬิกาพบกับทีมชาติเวียดนาม
นะครับที่ประเทศ
Next Sport รายงาน